เมื่อเด็กๆดูตัวอย่างกลุ่มเพื่อนแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถบริหารจัดการนะ โดยเฉพาะการเข้าแถวออกมาก็ต้องเป็น เล็กเรียงโตแบบนี้นะคะ สุดยอด จากนั้นสวัสดีผู้ชมใช่ไหมคะ 3 4 จึ๊บวาย สวัสดีค่ะ แล้วก็ลงไป ผู้ชม ขอเสียงหน่อยเร็วกอกล้วย ประโยชน์ยัง ส่งคุณค่า ก้านฮอดใบ ทั้งผลหนา ให้คนใด ใส่ยืนสอย ใบตองกล้วย คุณ บ่น้อย อยากย่อยืน นำเสนอ มาเบิงเด้อพูดเอง มาเบิงกัน เบิงกัน ใบตองคุณ อานั่น แท้ ขอบพระคุณครับ นักแสดงขวาหัน ลงเวทีปรบมือหน่อยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เก่งมากเลย2/6โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกสวัสดีค่ะ